หลวงปู่ก่อน ไม่เอาเลยโยมพอละโยมพอละ ขอเชิญตั้งใจให้หลวงปู่จะให้พร
ยะถาวาริวหาปูรา ปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินัง เวตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนรโส ยะถามณิโช ติรโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
กาเลนะรันติ
อิสปัญญาวาดัญโยเวตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุปุจุโกเตสุราหิสุ เวปัสสนามาทัสสะวิปุราโหติทักขินา เยตตาอนุโมทันติเวยาวัจังกโรติวา นาเทนะดาคินาโอนาเยติปุญญาสัพพะกิโน อาสมาทาเนอปฏิวานาจิโตยะคาตินังมหาปรังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติ ปานินันติ
ภาวตุสัพพ
วมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
โอเคเดี๋ยวดูสักหน่อยนะ ฐานะอันเลิศที่อยู่ในมนุษย์ ฐานะอันเลิศเป็นทางดำเนินไป เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ อธิบายว่า พวกเราเนี่ย ได้รับพระจากบิดามารดา กล่าวคือตัวของเราเองล่ะ อันได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นชาติสูงสุด เป็นผู้เลิศด้วยดี มีกายสมบัติ วาจาสมบัติ และมโนสมบัติ จะสร้างสมบัติภายนอก กล่าวคือทรัพย์สินเงินทองก็พอได้ จะสร้างสมบัติภายใน กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานอันวิเศษก็พอได้ องค์ทรงพระวินัย เสมอแก่เราเอง เมื่อเสมอแก่สร้างมากก็เถิด คิดให้เลย มนุษย์เองละจะเป็นผู้ปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ได้ ฉะนั้นจึงบ่ควรน้อยเนื้อ จำใจว่าตนมีบุญวาสนาน้อย เพราะมนุษย์พักได้ เมื่อไม่มีทำให้มีได้ เมื่อมีทำให้ยิ่งได้ เรียกว่าทานังเทติ สีลังรักขติภาวนัง ภาเวตวะเอกโจสขังคัจฉติ เอกโจโมขังคัจฉติ นิสังสยัง เมื่อใด ได้ทำกองการกุศลเป็นต้นว่า ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามคำสอนของพระบรมศาสดาจารย์ไปแล้ว บางพวกทำน้อย ก็ต้องไปสู่สุคติความชั่วและขยันทำจริง เพิ่มทั้งวาสนาประกอบกัน ก็สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้ โดยไม่ต้องสงสัยเลย พวกสัตว์เดรัจฉานท่านไม่กล่าวว่าเลิศ เพราะจะมาทำเหมือนกับพวกมนุษย์เรา จึงสมกับคำว่า มนุษย์นี้เป็นผู้เลิศทั้งด้วยที่สามารถนำตน เข้าสู่มรรคผล เข้าสู่พระนิพพานอันบริสุทธิ์ได้ จัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลังเจริญสุข
สาธุเจ้าค่ะ สาธุสาธุ
เออเป็น คำโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงปู่
วางไว้นั่นแหละวางวางไว้นั่นแหละครับ วางไว้ตรงนั้นแหละ เออวางไว้ตรงนั้นแหละหนู หนูเอาวางในนี้ด้วยนะ
วางวางตรงนี้ด้วยวางวางวางตรงนี้
วางไว้ตรงนั้นแหละครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ระวังอยู่ค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่มาเอาปัจจัยนี่ปัจจัยกฐินน่ะ
อ่ะ ตัดสินวางนี่เลย วางนี่เลยเออ
ใจใส่ใส่พระเลยครับ
ดูกันว่าปีนี้สายทานศรัทธาจากญาติโยม
หนังสือมาแจกหรือ
เพื่อ หลวงปู่นะได้เยอะเท่าไหร่
ใจใส่ในนั้นเลยนะครับ
เอาเอา
เออ
สะใจแฮง
เออเนี่ยพับใจนะนะ
ผู้จุ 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 บอกบอกมิน บอกพวกข้างหลังไป เออเออพระ ฮะ อันตรงกูว่าว่าไหมเชื่อ
เอาพระลอยขึ้นไปนำหนังสือบนศาลาลงมา แจกตรงบันไดนะคะแจกตรงบันไดทางขึ้นด้านหน้าศาลาญาติโยมปีนี้ มีหนังสือแจก คอยรอรับหนังสือ อยู่ที่ด้านหน้าศาลาตรงบันไดเลย
ผมว่ายังอ่ะ ไว้ข้างในเขาไว้ข้างในเลย
สาธุอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ขออนุโมทนาด้วยนะที่ทุกท่านนั้นเป็นเจ้าภาพ อุปถัมภ์เพื่อที่จะได้ บุญเรียบร้อย ช่วยตั้งใจบุญกุศล มาแผ่ ส่งไป ถวายแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆ ธมฺมกาโมอยู่ที่ด้านหน้าศาลา ตามจุดต่างๆด้านหน้าก็มีด้านข้างศาลาก็มีนะก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนั้นจงไปรับตามจุดต่างๆที่ ได้แจ้งออกไปแล้ว วันนี้ก็ถือว่าบุญกฐินของวัดหลวงปู่อ่ำนั้นเสร็จเรียบร้อยญาติโยมนั้นก็ขอให้บุญได้บุญกันไปทุกท่านทุกคนนะถือว่าได้กินบุญเรามากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
และหลังจากนี้นั้นก็
สวัสดีค่ะ
จะได้ตั้งใจบุญกุศล
เป็นไงบ้าง
เพื่อที่จะแผ
สบาย่ดี
บุญบารมีแผ่บุญของเรานั้นถวาย น้อมถวายแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรแล้วน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังอย่าบังจะพาใครถ่ายรูปไว้
พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ
เดี๋ยวมาหากล้องนะฮะเนี่ย
ขอพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อให้แผ่นดินไทยของเรานั้น
เออ ได้สองรูปอยู่
มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความสมัครสมานสามัคคีกัน
โอ้แม่นของเจ้าของเหมือนตัวเนี่ย
บุญกำลังเกิดขึ้น
โอ้ยเฮ็ดเวียกให้ผู้อื่นน้ำ <laughs> ไม่ใช่
หานได้ ทุกท่านทำไป ว่าปรารถนาสิ่งใดก็จะได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ็ดหลาย
อธิษฐานตามสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้
อย่าง
หลังจากนี้นั้นก็คงจะต้องรอว่า ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นั้นรวบรวมปัจจัยมาเป็นยอดเท่าไหร่ ในวันนี้นะครับก็จะถึงเป็น เป็นรู้สึกว่าเป็นสัปดาห์แรกเป็นอาทิตย์แรกละ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนั้นจงมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคน
ป้าแดง เอาไปห้อย
จะ
บุญกฐินของหลวงปู่
คอบ่
ฮะ
อ่ำในวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน
จะเอาไปทีละ
นะก็ขอ
ห้อยคอ
เจริญพรกับสามัคคีกับทุกท่านทุกคนนั้นจงอิ่มบุญบารมีรักษาตัวเอง
<laughs> ปลาทะเลมันสิเก็บ
ให้
แผ่บุญบารมีนั้นถวายให้กับพระบรมวงศานุวงศ์สมเด็จพระสังฆราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอาทิเป็นที่สูงสุดนะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นจงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนาทุกท่านทุกคนเทอญ
ให้ป้าแดงไปห้อยคอ
บ่หน่อยไม่ใช่
นู่น
เคยทายหัวมัน
มือนี้มันอิ่มแล้วมันไปไหนพอไหนแล้วมันคนหลายไปไหนก็มีแต่คน คนหลัง
รถโตโยต้าสามห้าเก้าหนึ่ง ใคร สามห้าเก้าแปด ธรรมดา หกพันแปดร้อยสี่สิบห้าบาทสา
สาธุพระอาจารย์ประกาศไหมเปิดว่าท่านยังไง
ธุ
ประกาศไหมนะคะเปิดด้วยท่าน
แล้วก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน แปดร้อยสี่สิบสามบาทสี่สิบห้าบาท หนึ่งหนึ่งสามหกแปดสี่ห้า หนึ่งหนึ่งสามหกแปดสี่ห้า
สาธุยังต่อยอดอยู่เหรอ
ใครจะทำต่อยอด อ่า
ยังดีว่ามาทัน อาจารย์คะประกาศใหม่เลยค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งสองพันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
หนึ่ง
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สองเก้าห้าสอง
เจ็ดสิบห้าสตางค์เอาให้เต็มเต็ม
หนึ่งหนึ่งสี่สองเก้าห้าสองจุดเจ็ดห้า
อ่ะ
เจ็ด
เอามาเต็มเลยเหรอ
อ่าเต็มเลยเขามี
อีกสักอีกสตางค์เดียว
ก็มี มีสตางค์เดียวก็มีนี่ไงสลึงเดียวก็มีไงนี่ไง
เติมอีกเจ็ดพัน
สลึงเดียวก็มีเอาเพิ่มสลึงเดียวมา
จะได้เป็นหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
จะได้เป็น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
เติมเติมใช่ไหมพี่พี่เจ็ดพันเดี๋ยวไปให้ยอดตรงนู้นเลย
เอา
คุณพี่
รู้สึกอาจารย์ว่าต่างชนะเข้ามา
อันนี้ก็ได้ให้น้อง เติมยอด
โยมมีมาต่อยอดอีกเจ็ดพันบาท จะได้ครบหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
สี่สิบเท่าไหร่
ค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ก็ขาดอยู่
สี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า
สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ใช่ใช่
สี่เจ็ดบาท
ที่ห้าตังค์โยมต่อไปแล้วเมื่อกี้
สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อไปแล้วใช่ไหม
ต่อแล้วค่ะเต็มแล้วเป็นบาทละ
ยังเหลืออีกสี่สิบเจ็ดบาทยังขาดอีกสี่สิบเจ็ดบาทจะได้ครบหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อ่ะสี่สิบเจ็ดบาท สี่สิบเจ็ดบาท
ห้าสิบบาทเขาบริจาค
นี่ไงเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดมีค่ะจ่ายแล้ว
เขาให้แล้ว
ครบครบครบ
พี่เขาให้แล้วเขาให้แล้ว
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วว่า
ครบแล้วใช่ไหม ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถ้วนเลยสาธุ โอ้ได้บุญรุ่งแรงได้บุญรุนแรงมาก ยอดได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ฮัลโหลค่ะ ว่าไง เออ อ่าเมื่อวานทำสังฆทานที่วัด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 ธรรมยานน่ะได้สิบเอ็ดล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
เออ ว่าว่า ครับ
เออเงินรวม สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น อ่า
ประคองหน่อยกลัวลื่นน้ำมนต์
เอาเผื่อจะไปซื้อหวย โอเคเดี๋ยวแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
<laughs> สาธุค่ะ
บางหน้าคุณยาย
ได้ไหมไม่ได้
มาทางนี้นิดนึงโอเคโอเค มองกล้องนะคะมองข้างนี้นะคะ หนึ่งสองสาม ขออีกสักภาพ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ค่อยเข้าติด
ครับ